ใครๆที่เจอหนิงนะคะ และเห็นในทีวีหรือว่าแม้กระทั่งเจอตัวจริงก็จะบอกว่าทำไมหุ่นดีแล้วผอม แต่สำหรับตัวหนิงเองเนี่ยหนิงบอกเลยว่ามันเหนื่อยมากนะคะ กว่าจะได้หุ่นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อย อาจจะดูผอมค่ะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยต้องคุมอาหารเยอะมาก งดนั่นงดนี่งดแป้งงดของหวาน งดน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องพยายามออกกำลังกายให้บ่อยๆด้วย เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วเนี่ยพุงก็จะป่องนะคะ และตรงต้นแขนเนี่ยมันก็จะหนาๆขึ้น และน้ำหนักเราก็จะขึ้นด้วย จนตัวเองเนี่ยนะคะต้องหาตัวช่วยค่ะ เคยพักหนึ่งนะคะ ลองไปทานยาลดความอ้วนเหมือนกันแต่บอกเลยค่ะ ว่าทั้งใจหวิวใจสั่นแล้วก็อารมณ์เสียง่ายทำงานไม่ไหวเลยจริง ๆนะคะ จนมาเจอนี่เลยค่ะ พกติดกระเป๋าไว้เลยนะคะ นี่ Ozy ค่ะนี่ ตัวนี้นะคะหนิงบอกเลยว่าพกติดกระเป๋าเอาไว้เลยนะคะ ทานแล้วนะคะทำให้รู้สึกว่าเราอิ่มไวทานอาหารได้น้อยลง แล้วก็ไม่อยากทานอาหารจุกจิก แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะทำให้ไม่เกิดอาการเหวี่ยง อาการเวียนหัวทำงานได้อย่างปกติแล้วก็คึกคัก active ด้วยค่ะ หนิงนะคะพิสูจน์กับ Ozy มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ จนมีคนทักค่ะว่าหน้าเนี่ยดูเด็กลง แล้วก็พักหลังเนี่ยนะคะ ใส่เสื้อผ้ารัดๆเนี่ยก็ดู firm ขึ้นด้วยนะคะ ต้องทานเป็นประจำทุกวันทานเองจริง ๆ วิธีในการทาน Ozy นะคะ ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือ ทานก่อนอาหาร หนึ่ง เม็ดเท่านั้นนะคะ ก่อนอาหาร สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นมันจะทำให้มีประสิทธิภาพในการที่ให้อาหารเสริมตัวนี้ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างดีค่ะ